เย้นี่อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าข้างหน้ามีของหรือเปล่า
น้องจ๊ะเอ๋อุ้ย
โอ้ย
จ๊ะ
พ่อจ๋าเฮียหมู
ขายอะไรจ๊ะ
อ้าวถามแบบนี้ก็ขายเหมือนเดิมทุกวันละจ้าขายน้ำหวานกาแฟสั่งอะไรละจ้าวันนี้
อื
วันนี้พี่หมูดูแปลกๆนะแถมตัวเหม็นกลิ่นเหล้าหึงอะ
ม
นั่นสิ เป็นไรเปล่าวะเฮียหมู
ไม่เป็นไรอะก็แค่
เฮ้ยน้องไม่ถอยไปแล้ว อาการแบบนี้หรือว่าติดไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่2009
ไข้หวัดเม็กซิโก
เอ้ย
ไม่ใช่ นี่ให้ดูรูปกระดาษรูปมันยังทิ้งไปเล
ไหนอะอีกด้านนึง
ย
เฮ้ย
เจอในเน็ต
นี่โซฮีนี่
อีมันหนีไปแล้ว
อ๋อ
เอาเหล้ามาเอาเหล้ามา
สวยสวย
อกหัก เครียดกินเหล้า เอาเหล้ามากินเอาเหล้ามากิน
โอ้ยเมาซ้ำเมาซ้อนนั่นเนี่ย
กินเหล้าก็เมาดิพี่
เมาก็ดีมันจะได้ลืมความทุกข์ยากความอกหักความเจ็บแค้นเข้าใจไหม
ไม่ได้การละเห็นอย่างนี้เนี่ยต้องนิมนต์
หลวงพี่มาแล้ว
หลวงพี่มาแล้ว
นมัสการ
นมัสการค่ะหลวง
เจริญพร
ครับ
พี่
เจริญพร
หลวงพี่ค่ะไม่ไหวแล้วค่ะเฮียหมูนี่กินเหล้าเพื่อให้ลืมอาการอกหักท่าเดียวเลยค่ะหลวงพี่
ทำไม โอ้โห โอ้โห ถ้าทางจะเมาหนักเลยเนาะ
ค่ะ
เขาบอกเมาเหล้าจะเสียหลักแต่ถ้าเมารักเพราะเสียเธอ เขาบอกว่าคนอกหักนี่วิธีแก้ง่ายๆโยมประเด็นที่หนึ่งนะอกหักต้องรักตัวเอง
ต้องรักตัวเอง
ถ้าเกิดโยมไม่รักตัวเองแล้วใครจะมารักโยม ประเด็นที่สองต้องคิดอะไรในแง่บวกแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ไม่ใช่แบบนี้ถ้าเกิดโยมแก้ปัญหาแบบนี้เมาไม้ไปโอ้โหเขาเรียกเนี่ยสภาพนี้เขาเรียกเมาเหมือนแมว แต่ถ้าเกิดเมาหนักๆไปนอนข้างถนนก็จะกลายเป็นเมาเหมือน
หมา
ข้างถนนเลย สกปรกมอมแมมไร้ความคิดไร้อนาคตไม่มีเสน่ห์แบบนี้แล้วใครจะมารักโยม
ครับ
ใช่
เอางี้อาตมายกตัวอย่างของบุคคลคนหนึ่งที่อกหักนะแต่แก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ก็คือตาเอกพ่ออาตมาเอง โอ้ยายตาลเขียนจดหมายมาหาตาเอกเธอไม่มีเสน่ห์ ฉันขอเลิกกับเธอเพราะหนุ่มบ้านเหนือเขามีจักรยานสมัยก่อนจักรยานนี่ก็ดูดีแล้วนะ
ค่ะ
งั้นปอหล่อขอรูปคืนด้วย ตาเอกแทนที่จะดื่มเหล้าเมาหัวปักหัวปั๊มไม่เลยไปรวบรวมรูปเพื่อนๆที่อยู่ในหมู่บ้านที่เป็นผู้หญิง
ว้าว
ใส่ซองจดหมายเขียนจดหมายไปหายายตาลฉันไม่อยากเลิกกับเธอเลยอ่ะแต่ถ้าคือต้องการอย่างนั้นจริงๆก็เอารูปเธอคืนไปก็ได้แต่ว่าเธอต้องเลือกเอานะแล้วส่งรูปที่เหลือคืนให้ฉันด้วยปอลอรักเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือความห่วงใย เห็นไหมคุณโยมฉะนั้นอยากสรุปให้โยมได้ฟังว่าอกหักดีกว่ารักไม่เป็นแต่ถ้าเกิดโยมไปดื่มเพื่อลืมเธอนอกจากจะเสียสติแล้วก็จะเสียสตางค์ด้วย เจริญพร
สาธุ
สาธุ